เจิญจวนจาวเจียงฮาย ภาคภูมิใจ๋กับก๋านเป๋นเจ้าภาพจัดงานศิลปะนานาชาติระดับโลก Thailand Biennale Chiang Rai 2023 และเป๋นเจ้าบ้านตี้ดีในก๋านต้อนฮับศิลปินและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก วันตี้ 9 ธันวาคม 2566 ถึง 30 เมษายน 2567 ตี้จังหวัดเจียงฮาย เป๋นโอกาสของจาวเจียงฮายและคนไทยทั้งประเทศตี้จะได้ชมนิทรรศการศิลปะของศิลปินชั้นนำจาก 21 ประเทศ ครอบคลุมทุกทวีป รวม 60 คน ศิลปินต่างประเทศ 38 คน ศิลปินไทย 22 คน ตี้จะจัดแสดงในสถานที่ต่างๆ ในเขตอำเภอเมืองและอำเภอเจียงแสน ชื่นชมผลงานของกลุ่มศิลปินและองค์กรต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ตี้มาร่วมสร้างสรรค์งานศิลปะตี้กระจายอยู่ทุกมุมเมืองในเขตพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอใกล้เคียง และเยี่ยมชมบ้านหรือสตูดิโอของศิลปินเจียงฮายต๋ามอำเภอต่างๆ กว่า 80 แห่ง ช่วงเวลาก๋านจัดงาน Thailand Biennale Chiang Rai 2023 ระหว่างวันตี้ 9 ธันวาคม 2566 ถึง 30 เมษายน 2567 ยังมีกิจกรรมพิเศษ เช่น เทศกาลดนตรีชาติพันธุ์ งานฉายภาพยนตร์ ศิลปะการแสดง ดนตรี และอื่นๆ อีกมากมาย เปิดเจียงฮาย เปิดโลก เปิดบ้าน 18 อำเภอ ผ่านริ้วขบวนศิลปะร่วมสมัยสุดอลังการ ถ่ายทอดงานศิลปะ อัตลักษณ์ท้องถิ่น สร้างสรรค์โดยศิลปินสมาคมขัวศิลปะ ร่วมกับชุมชน เจ้าบ้านจากทุกอำเภอ วันตี้ 19 พฤศจิกายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ตี้หอนาฬิกาเมืองเจียงฮาย พิธีเปิดงาน Thailand Biennale Chiang Rai 2023 วันเสาร์ตี้ 9 ธันวาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกา ณ หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเจียงฮาย ขัวศิลปะแห่งใหม่ อยู่บ่ไก๋จากสนามบินแม่ฟ้าหลวง จาวเจียงฮาย ฮ่วมแฮง ฮ่วมใจ๋ พร้อมใจ๋ และพร้อมแล้ว ตี้จะเปิดบ้านต้อนฮับผู้คนจากทั่วประเทศและทั่วโลก